10 วิธีการเอาคืน การเอาชนะคนที่นินทาเราลับหลัง ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเกลียดจะนินทาเราอย่างไร เราจะเป็นผู้ชนะอย่างเหนือชั้น ในโลกใบนี้ เราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกรักหรือว่าเกลียดเราได้ทั้งหมด ไม่ว่าเรานั้นจะทำดีมากแค่ไหน แต่ก็มีบางคนที่ไม่ชอบและเกลียดท่านแบบไม่มีเหตุผล และอาจจะนินทาเราลับหลัง เพราะความไม่ชอบส่วนตัว และพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จเท่ากับตัวของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้กล่าวหาเรา ท่านมีวิธีตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เรามารู้จักวิธีการเอาคืนคนที่เกลียดโกรธเรา และพวกคนที่ชอบนินทาเราลับหลัง โดยไม่ต้องพูดหรือว่าทำอะไรให้ตัวเรานั้นดูต่ำลง แต่จะเป็นการเอาคืนแบบสุขุม แบบเฉียบขาด และทำให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกเจ็บใจมาก โดยที่เราไม่ต้องไปแตะต้องตัวเขาแม้แต่ปลายเล็บ ข้อที่ 1 เงียบ แล้วก็ปล่อยให้ความสำเร็จของเรานั้นเป็นคำตอบ วิธีเอาคืนที่ดีที่สุด นั่นก็คือการปล่อยให้ชีวิตเรานั้นประสบผลสำเร็จ แบบที่พวกเขาเหล่านั้นไม่เคยคาดคิดมาก่อน การที่คนที่เกลียดที่อิจฉาเราจะเจ็บปวดไปกว่า การที่พวกเขาเหล่านั้นมองเห็นตัวเราประสบผลสำเร็จในชีวิต โดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย สาเหตุที่ได้ผลนั่นก็คือ คนที่ชอบนินทา หรือว่าคนที่เกลียดคนอื่นนั้น ชอบเห็นความทุกข์ความแพ้พ่ายของเรา แต่เมื่อเห็นว่าชีวิตของเรานั้นประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีความเจ็บปวดในใจ แบบที่ตัวเราไม่ต้องเอ่ยปากแม้แต่คำเดียว ขอให้เรานั้นตั้งเป้าหมายในชีวิตใหม่ และเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ ให้โฟกัสที่งานของเรามากกว่าคำพูดของคนอื่น อัปเดตชีวิตและความสำเร็จของตัวคุณ แบบที่เรานั้นไม่ต้องโอ้อวดอะไรมากมาย ข้อ 2 ให้ยิ้มและทำเหมือนว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรทำให้พวกที่โกรธเกลียดเรานั้นเจ็บปวดไปมากกว่าการที่เรามองไม่เห็นพวกเขาในสายตา พวกเขาต้องการให้เรานั้นโกรธ โมโห หรือเสียอกเสียใจ แต่เมื่อคุณแค่ยิ้มเวลาเดินผ่าน ทำให้เขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นแค่อากาศเท่านั้น พวกเขาจะรู้สึกโกรธที่อิจฉาเรามากกว่าเดิม สาเหตุที่วิธีนี้ได้ผลก็เพราะว่า ความสนใจของเรานั้นถ้าหากเราไปสนใจพวกเขาเหล่านั้นพวกเขาก็จะยิ่งชอบใจไปใหญ่ ถ้าหากว่าเราเมินเฉยพวกเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าหากเราเจอพวกเขาเหล่านี้ หรือว่าเวลาเดินผ่านก็ให้ทักทายด้วยรอยยิ้มเสมอ แสดงความเป็นมิตรแต่ไม่ต้องไปแสดงความสนใจต่อพวกเขาให้มาก ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเถียงเมื่อเราได้ยินคำพูดที่ออกจากปากพวกเขาเหล่านี้ ข้อ 3 ประสบผลสำเร็จกับสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นคิดว่าเราทำไม่ได้ พวกที่นินทาเราส่วนใหญ่นั้นชอบจะเห็นเราล้มเหลวในชีวิตพวกเขาอาจจะพูดว่า เราทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็ล้มเหลวเหมือนเดิม วิธีการเอาคืนที่ดีที่สุดนั่นก็คือการพิสูจน์ให้พวกเขาได้เห็นว่าพวกเขาได้คิดผิดไปแล้ว ให้ท่านนั้นตั้งเป้าหมายในชีวิตกับสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้ดูถูกคุณ ลงมือทำด้วยความเงียบไม่ต้องไปบอกกล่าวใคร เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วข่าวเหล่านี้ก็จะเดินทางไปเข้าหูเขาจะรับรู้และได้ยินเอง ข้อ 4 สงบเสงี่ยมและสุขุม การที่เราได้เผชิญหน้ากับคนที่เกลียดเรา นั่นก็คือการสงบเสงี่ยม พวกเขาจะรู้สึกว่าหงุดหงิดมากที่สุด สาเหตุที่ได้ผลนั่นก็คือพวกเขาเหล่านี้ต้องการให้เราได้ตอบโต้แต่เมื่อเราสุขุมและสงบเงียบ พวกเขาก็จะรู้สึกว่าตัวพวกเขาเองนั้นไม่มีอำนาจเหนือกว่าเราเลย เมื่อพบเจอพวกเขาเหล่านี้ก็ให้เรายิ้มด้วยน้ำเสียงเงียบๆเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา ไม่ต้องไปโต้ตอบแม้จะถูกยั่วยุก็ตาม ให้แสดงสีหน้าที่มีความสุขและความมั่นใจในตัวเอง ข้อ 5 ทำดีต่อหน้าเมื่อเจอพวกเขาเสมอ คนที่โกรธเกลียดเราจะรู้สึกว่า เจ็บปวดที่สุดเมื่อเห็นว่าเรานั้นเป็นคนดีต่อหน้าคนอื่นเพราะการที่เรานั้นแสดงออกถึงความเมตตาและความเอื้อเฟื้อต่อคนรอบข้าง จะทำให้พวกเขา รู้สึกอิจฉาริษยาและมีอาการเกลียดตัวเองมากขึ้น เมื่อเห็นคนอื่นมารักเรา จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกได้ว่าตัวเองไม่มีค่าและไม่สามารถทำอะไรตัวเราได้ เทคนิคในการปฏิบัติให้เรานั้นได้พูดดีต่อหน้าทุกๆคน ไม่ว่าเรานั้นจะรู้สึกอย่างไรกับคนที่เกลียดเราก็ตามการพูดจาดีจะทำให้เรานั้นดูเป็นคนที่มีน้ำใจและ มีสติสัมปชัญญะ พยายามช่วยเหลือคนอื่นเสมอเพราะว่าการช่วยเหลือนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกดี แถมจะทำให้คนที่รู้สึกเกลียดเราอึดอัดใจ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถหาจุดอ่อนของเราได้ อย่าได้เอ่ยถึงพวกเขาในทิศทางที่เสียหาย การที่พูดถึงคนที่โกรธเกลียดเราไปในทางลบ จะทำให้เรานั้นดูว่าเป็นคนที่มีชั้นเชิงที่สูงกว่า และไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดของพวกเขาเหล่านั้น ข้อ 6 สร้างชีวิตที่เติมเต็มไปด้วยความสุข ไม่มีอะไรที่ทำให้เห็นว่า ศัตรูที่โกรธเกลียดเรานั้น ดูเรามีความสุข ขณะที่เขากำลังใช้ชีวิตโกรธเกลียดเราอยู่ การที่เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และประสบผลสำเร็จ จะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย และที่สำคัญพวกเขาจะคิดว่าไม่สามารถทำอะไรเราได้ เทคนิคในการปฏิบัติ ขอให้เรานั้นใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการ ไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นนั้นจะคิดอย่างไร ขอจงตั้งใจทำในสิ่งที่เรารักก็พอ และจะทำให้เรานั้นมีความสุข พยายามไปเที่ยว ทำกิจกรรมที่เรารัก การที่เราได้ออกไปเที่ยว ทำกิจกรรมที่เราไม่เคยทำมาก่อน ที่เราประทับใจ จะช่วยให้เรานั้นรู้สึกดีขึ้น แถมยังทำให้คนที่รู้สึกเกลียดเราอิจฉาริษยาด้วย และก็ลงรูปความสุขของเราลงบนโซเชียลมีเดียด้วยความมั่นใจ การแสดงออกถึงความสุขของเราบนโลกโซเชียลนั้น จะทำให้พวกที่รู้สึกเกลียดเราคิดว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ ข้อ 7 ตอบแทนความเกลียดด้วยความเมตตา นี่ก็คือวิธีการเอาคืนแบบที่เหนือชั้นที่สุด และคนที่ฉลาดเท่านั้นที่เป็นคนแสดงออกด้วยความเมตตาให้กับคนที่เกลียดคุณ จะทำให้พวกเขารู้สึกอับอายและเกิดความสับสน เพราะว่าพวกเขาคาดหวังว่าการที่เขาได้เกลียดเรา เราจะเกลียดเขากลับ สาเหตุที่ได้ผลนั่นก็คือ พวกคนที่เกลียดเรานั้น เขาคาดหวังว่าเราจะเกลียดเขากลับ แต่ถ้าหากว่าเราแสดงความเมตตาและให้อภัยพวกเขาเหล่านั้น เขาจะรู้สึกว่ามีความสับสนและไม่รู้จะตอบสนองอย่างไรดี การที่เราให้อภัยนั้นจะทำให้เราดูเป็นคนที่มีน้ำใจ และไม่เพียงจะทำให้เรานั้นรู้สึกดีไปด้วย แต่จะทำให้คนที่เกลียดเรารู้สึกอับอายขายขี้หน้า ข้อ 8 หันมารักตัวเราเองให้มากขึ้น ยิ่งเรานั้นรักตัวเองมากเท่าไหร่ คำพูดของคนอื่นก็จะมีผลกับเราน้อยลงเท่านั้น การที่เรารักตัวเองจะช่วยให้เรานั้นเกิดความมั่นใจ และไม่ต้องไปสนใจว่าบุคคลอื่นจะคิดกับเราอย่างไร เทคนิคการปฏิบัตินั่นก็คือให้ดูแลตัวเอง ไม่ว่าทางร่างกายและจิตใจก็ตาม การที่เราดูแลตัวเองนั้นจะช่วยให้เรามีความรู้สึกที่ดีและเกิดความมั่นใจมาก ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่น ขอให้เรานั้นจดจำไว้ว่า คำพูดของคนอื่นมันไม่มีค่าสำหรับเรา ข้อ 9 ปล่อยให้เวลานั้นได้เป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง เวลาจะเป็นเครื่องตัดสินพิสูจน์ว่าใครเป็นบุคคลที่ดี ใครเป็นบุคคลที่ต้องพ่ายแพ้ การที่เรานั้นได้ใช้ชีวิต เป็นบุคคลที่มีความสุขและประสบผลสำเร็จจะทำให้ผู้ที่โกรธเกลียดเรารู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย เทคนิคการปฏิบัติขอให้ท่านนั้นอย่าได้เร่งรีบและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปล่อยให้เวลาผ่านไปเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกๆอย่าง ไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นนั้นจะคิดกับเราอย่างไร ให้เราจำไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์อะไรให้กับใครได้เห็น ข้อ 10ให้ขอบคุณพวกเขาในใจ คนที่โกรธเกลียดเรานั้น นั่นก็คือแรงผลักดัน ให้ตัวเราก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ การที่เราได้ขอบคุณพวกเขาในใจ จะช่วยให้เรานั้นรู้สึกดี และไม่ต้องไปสนใจว่าพวกเขาเหล่านั้นจะคิดกับเราอย่างไร เทคนิคการปฏิบัตินั่นก็คือแทนที่เราจะโกรธเกลียดพวกเขา แต่เรากลับขอบคุณพวกเขาในใจ เพราะว่าการที่เราขอบคุณพวกเขาในใจนั้นจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และไม่ต้องไปสนใจว่าพวกเขาเหล่านั้นจะคิดกับเราอย่างไร ใช้ความเกลียดชังของพวกเขาเหล่านั้นให้เกิดแรงผลักดันในการดำรงชีวิต และพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น สรุปนั่นก็คือ การเอาคืนคนที่โกรธเกลียดเรา เรานั้นไม่จำเป็นต้องลดตัวไปเท่าเขา วิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำให้เรานั้นดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้พวกเขาเห็นว่าคำพูดของพวกเขาไม่มีผลต่อการดำรงชีวิตของเรา แม้แต่นิดเดียว จงยืนให้เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ คนที่ยิ่งใหญ่จริงๆนั้น เขาจะไม่เสียเวลากับบุคคลที่เล็กกว่าแม้แต่นิดเดียว ก่อนจะจากกันในวันนี้ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ